สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูนกนะคะ จะพาเรามารู้จักท่าทางของท่านั่งนะคะ ที่จะเน้นในการเหยียดสะโพกนะคะ คือแนวของกระดูกรองนั่ง และพานักเรียนนั่งในท่านั่งที่ดีต่อกระดูกสันหลัง คือทำให้กระดูกสันหลังเราได้เหยียดยืดตรงยาวสบายขึ้นนะคะ มีอุปกรณ์ที่เตรียมแล้วก็นำมาใช้ด้วยกันนะคะ คุณครูมีผ้าห่มนะคะ ผ้าห่มในบ้านเราก็ได้นะคะ เป็นผ้าห่มหนานะคะ แล้วก็มีบล็อกด้วยกัน2อัน คุณครูขอเริ่มต้นจากผ้าห่มก่อนนะคะ เก็บบล็อกไว้ก่อน นะคะ เวลาที่เรานั่งสูงจากพื้นจะช่วยพาเราเหยียดกระดูกรองนั่งได้ดีขึ้น ในกรณีที่เรานั่งพื้นไม่ได้จริงๆ นักเรียนนั่งบนเก้าอี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ คุณครูพับผ้าห่ม เน้นให้ผ้าห่มของเราเนี่ยสูงพอสมควรนะคะหลังผ้าที่คุณครูมีคุณครูเน้นให้มันสูงหนาก็คือพับนะคะ เป็นก้อนสูงอย่างนี้เลยนะ แล้วตรงที่เป็นผ้าห่มนะคะ เราก็จะนั่งบนรูปร่างของสามเหลี่ยมของผ้าห่มนะคะ ถ้าเราหันคุณครูขอหันข้างนะคะ คุณครูก็จะขอบสามเหลี่ยมเป็นจุดที่ตั้งใจจะลงนั่งนะคะ เนี่ยนั่งบนนะคะ ผ้าห่ม จากนั้นค่ะเราแยกเท้าก่อนนะคะนักเรียนสังเกตดูว่าเวลาที่เราเหยียดตรงแนวกระดูกรองนั่งหรือกระดูกก้นแต่ละข้างนะคะ ใช้มือขวาดึงกระดูกก้นขวาออกไปทางขวานะ มือซ้ายดึงกระดูกก้นซ้ายออกไปทางซ้าย ทำซ้ำนะคะ 2-3 ครั้งนะคะ แล้วนักเรียนฟังดูนะคะ วิธีก็คือนักเรียนเอาความสนใจมาดูว่านะแยกเท้ากว้างหน่อย กระดูกรองนั่งทั้งสองข้างเนี่ยมันเริ่มเหยียดตัวไปด้านหลังเรานะ แล้วมันขยายออกข้างกว้างจนนักเรียนสังเกตตัวเองว่าส่วนล่างของหลังเรามันเบาลงนะคะ คือมันขยายตัวกว้างขึ้นแล้วจมเข้าไปในตัว บางคนจะไม่รู้สึกถึงนะคะ ความเคลื่อนไหวนี้ วิธีก็คือนั่งสูงขึ้นอีกนิดนึงอาจจะใช้บล็อกนะคะ คุณครูทำให้ดูเลยนะ ยกบล็อกขึ้นมานะคะ พอเราทำใหม่คุณครูทำซ้ำค่ะ บนบล็อกที่ยกพื้นสูงขึ้นในท่านั่งพื้น คุณครูจะใช้นะมือดึงให้กระดูกก้นแต่ละข้างเห็นไหมคะ ขยับให้มันมีแรงยืดออกด้านข้าง เคลื่อนตัวไปข้างหลัง จากนั้นพอเรานั่งนักเรียนจะลงน้ำหนักเล็กน้อยค่ะ ข้างหน้าของกระดูกรองนั่ง นักเรียนฟังดูที่แนวล่างของกระดูกสันหลังเรามันจะเหมือนกับจมเข้าไปในแผ่นหลังนะ เป็นโค้งที่เว้าเข้า แล้วเราจะสามารถยืดกระดูกสันหลังจากข้างหน้าตัว และข้างหลังตัวเห็นไหมคะ ยาวสูงขึ้น สูงขึ้นไปจนสุดที่ปลายศีรษะ นี่คือท่านั่งนะคะ ที่ทำให้นักเรียนเหยียดกระดูกสันหลัง เหยียดสะโพก ถ้าเราจะขัดสมาธิครูก็เอาเท้าเห็นไหมคะ พับเข้ามาข้างหน้าตัว ตำแหน่งสะโพกจะได้วางสูงกว่าตำแหน่งหัวเข่า ถ้าเรามีความยืดเหยียดของสะโพกดีพอ ผ้าที่สูงนะคะในขั้นแรกนักเรียนก็จะเห็นไหมคะแนวกระดูกรองนั่งเหยียดออกข้าง ยาวออกไปข้างหลัง วางน้ำหนักลงข้างหน้ากระดูกรองนั่งเล็กน้อยแล้วเราก็จะขัดสมาธิที่สะโพกนะคะวางสูงกว่าหัวเข่านะคุณครูวางเท้าแบบขัดสมาธิกว้างเราเหยียดนะทั้งด้านหน้าของลำตัวยาวสูงขึ้นและข้างหลังของลำตัวยาวสูงขึ้นเห็นไหมคะคอศีรษะเหยียดตรง นี่คือการนั่งที่ช่วยให้หลังเราเหยียดได้สบายนะคะลำตัวส่วนล่างโค้งของกระดูกสันหลังส่วนล่างจะเว้าเข้าไปในตัว เมื่อเรานั่งในรูปร่างนี้ได้เราบวกกล้ามเนื้อที่อยู่ข้างหน้าตัว3จุดนะคะจะมีส่วนของคอ หน้าอกและสะดือนะหน้าท้องวิธีใช้ก็คือต้องเรียนส่งแรงนะคะเหมือนเราคาด seat belt ในรถนะพอเรานั่งปั๊บเราคาด seat belt ที่ท้องตรงแนวสะดือมันจะจมเข้าไประดับหนึ่งนะบนกระดูกรองนั่งที่ยังเหยียดกว้างบนหลังส่วนล่างที่ยังเป็นเว้าเล็กๆกลางลำตัวแล้วก็จะมีหน้าอกด้วยข้างหน้าลำตัวมีคอด้วยพอบวก3จุดนี้เข้าไปเห็นไหมคะนักเรียนจะเห็นหลังที่เหยียดตรงนะแล้วตำแหน่งของหัวไหล่เห็นไหมคะนะสะบัก สะโพกมันจะเหมือนกับตั้งตรงมากขึ้นนะศีรษะเหยียดตรงได้สบายขึ้นแนวหัวไหล่กับใบหูเห็นไหมคะอยู่ในตำแหน่งระดับเดียวกันได้เต็มที่ขึ้น พร้อมๆกับสูดลมหายใจเข้าสบายทางจมูก หายใจออกสบายคุณครูพยายามที่จะบวกนะลำตัวข้างหน้าคอนะคะ หน้าอกและหน้าสะดือเคลื่อนตัวจมเข้าไปทางด้านหลังตัว แล้วเราหายใจได้ เอาละค่ะคลายออกก่อนนะคะนี่คือท่านั่งที่พานักเรียนเห็นกระดูกสันหลังเหยียดได้เต็มที่ขึ้นนะคะคุณครูก็จะเพิ่มอีกแบบหนึ่งของท่านั่งนะคะก็คือการนั่งในท่าภาษาโยคะเรียกวีราสนะนะคะคุณครูมีบล็อกหนึ่งอันนะคะเก็บผ้าห่มอาจจะผ้าห่มเนี่ยพับครึ่งไว้ นะคะเอาบล็อกนะคะวาง ระหว่างข้อเท้า นะคะฝ่าเท้าเราจะหงายขึ้นเราจะเหยียดข้อเท้าเหยียดนิ้วเท้ากดหลังเท้าหัวเข่านักเรียนขยับห่างกันนะคะนะตรงความห่างของสะโพกเหมือนเดิมค่ะเรียนขยับมือนะไปดึงกระดูกก้นหรือกระดูกรองนั่งให้มันกว้างขึ้นนะคะยาวขึ้นออกข้างๆมากขึ้นแล้วนั่งลงเห็นไหมคะบนบล็อก เราก็จะเห็นความเคลื่อนไหวเดิมนะกระดูกรองนั่งเหยียดออกกว้างยาวไปข้างหลังหลังส่วนล่างเบาลงมันจมเว้าเข้าไปในตัวแล้วเรายืดกระดูกสันหลังได้นะคะในท่านั่งนี้หัวเข่าเรายังคงต้องใช้งานได้ดีก่อนนะเราถึงจะพับเข่าในรูปร่างนี้ได้ถ้าเราไม่เห็นกระดูกรองนั่งอยู่บนบล็อกอย่างสบาย เราเอาผ้าห่มเห็นไหมคะยกบล็อกให้มันนะคะวางทับบนบล็อกเพื่อให้ก้นเรายกสูงขึ้นจากพื้น รูปร่างนั่งนี้นะคะจะช่วยให้นักเรียน อาจจะเอาทั้งสองมือนะมือข้างซ้ายคุณครูทำที่ขาขวาก่อนมือซ้ายอยู่ด้านในต้นขามือขวาอยู่ที่กระดูกก้นมือซ้ายนะคะเรียนต้องดันให้เนื้อข้างในต้นขาขวาจมเข้าไปนะด้านในตัวแล้วเอามือขวาดึงให้กระดูกก้นนักเรียนนะคะมีการเหยียดออกทางขวา สองมือมาขาซ้ายคุณครูก็จะเอามือขวาหมุนต้นขาข้างในข้างซ้ายมือซ้ายดึงกระดูกรองนั่งนี่คือลักษณะของการเหยียดสะโพกนะคะที่ ชัดเจนขึ้น นี่คือรูปร่างของสะโพกที่พานักเรียนยืดกระดูกสันหลังได้เช่นเดิมเห็นไหมครูดึงลำตัวข้างในนะจมเข้าไป ท้องสะดือค่ะ อกค่ะลำคอค่ะ จมเข้าไปข้างหลังตัวแนวกระดูกสันหลังก็จะยาวขึ้นนะทีละข้อเหยียดสุดที่ปลายของศีรษะนะคะบ่ากว้างขึ้น หายใจสบายขึ้น นะคะนั่งหลังตรงได้ทิ้งน้ำหนักลงข้างหน้ากระดูกรองนั่งเล็กน้อยค่ะ จากนั้นเลยก็จะ เหยียดขาออกจากท่านั่ง นะคะคุกเข่า สุดท้ายในท่านั่งที่ครูอยากจะให้ลองนะคะฝึกด้วยกันออกจากตรงนี้ก่อน นะคะคุณครูขอเปลี่ยนเป็นบล็อก2อันนะคะ ถ้าเรานั่งบนบล็อก2อันนะในรูปร่างนี้ค่ะเอาบล็อกต่อกันนะเหมือนเรานั่งยองก่อนครูนั่งหันหน้าให้นักเรียนดูเรานั่งบนบล็อกทั้ง2อันนะคะยกก้นสูงขึ้นมาเราแยกเท้าออกกว้างเหมือนเรานั่งยองเห็นไหมคะนั่งขัดสมาธิแล้วนะคะคุกเข่าแล้วนี่คือนั่งยองๆนะบนบล็อกที่สูงขึ้นเช่นเดิมนะคะเท้าแยกออกกว้างกว่านะคะขอบสะโพกก็ได้ให้นั่งสบายที่สุด นะคะด้านในของต้นขาเห็นไหมมือข้างนะคะซ้ายอยู่ด้านในต้นขาขวามือข้างขวาอยู่ข้างหลังกระดูกก้นบิดด้านในต้นขาขวาเข้าด้วยมือซ้ายขยับกระดูกก้นให้กว้างออกไปข้างๆดันออกไปข้างหลังนะคะนักเรียนจะใช้จากต้นขาด้านในนะสองมือมาขาซ้ายหมุนต้นขาข้างในเข้านะคะในการหมุนเข้าดันต้นขาข้างในที่มีแรงเห็นไหมเหยียดสะโพกหรือกระดูกก้นออกข้างวางแขนไว้ข้างในหัวเข่า น้ำหนักที่นั่งลงวางข้างหน้ากระดูกรองนั่งเล็กน้อยนักเรียนก็จะยืดกระดูกสันหลังได้ตรงขึ้น นะคะเท้าอาจจะ หมุนออกเล็กน้อยได้แต่เน้นให้เรานั่งในรูปร่างที่เราฟังแนวของกระดูกรองนั่งที่มีการเหยียดตัวนะคะทำให้สะโพกเรามีพื้นที่เหยียดเต็มที่กระดูกสันหลังตั้งตรงได้เต็มที่นี้ท่านครูจะ นั่งหันข้างอีกครั้งหนึ่ง นะคะบนบล็อก2อันนะคะเท้าห่างออกจากกันกว้างตรงขอบนอกของเสื่อเลยนะคะแล้วครูพานักเรียน ยืดกระดูกรองนั่งออกข้างขยับไปข้างหลังมันดีต่อกันทำให้แฮมสตริงนักเรียนเหยียดได้ดีขึ้นด้วยนะเอาแขนวางไว้ในด้านในของขาเอาแรงแขนกับขาดันซึ่งกันและกันนะคะทำให้นักเรียนมีกำลังจากตัวขาเลยเหยียดกระดูกรองนั่งเพิ่มนะกำลังข้างหน้าลำคอนะคะนักครูขยับกล้ามเนื้อตัวข้างหน้าคอจมเข้าไปในข้างหลังคอ กลางหน้าอกขยับเข้าไปทางด้านหลังของสะบักนะแนวสะดือกดจมลงไปด้วยนะคะเมื่อ3ส่วนนี้ทำงานนะทั้งเรียนจะลองก้มตัวลงจากตรงนี้นะรักษาให้กระดูกรองนั่งห่างออกจากกัน แล้วพอหายใจออกค่ะ นักเรียนขยับเห็นไหมสะดือแบนเข้าไปเต็มที่กลางหน้าอกนะคะจมเข้าไปพอ ให้หลังส่วนหลังบนเรากว้างออกลำคอเหยียดยาวก็จริงแต่ขยับข้างหน้าคอด้วยเลยก็จะก้มหลังลงนะคะวางสองมือลงบนเสื่อ เก็บแรงของเท้ากับขานะเหมือนบีบเข้าหากันตรงกลางตัวเราก็จะเหยียดสะโพกพร้อมๆกับการยืดลำตัวข้างหลังนะคะนะผ่อนคลายอยู่ในท่าก้มศีรษะนะคะเหยียดลงนะคะ หายใจได้นักเรียนก็จะรู้สึกว่าทุกครั้งที่เรานั่งดีหลังส่วนล่างเราจะเบาลงและกระดูกสันหลังมันก็จะเหยียดยาวได้นะคะเต็มที่จากส่วนท้ายขึ้นมาจนถึงคอศีรษะ ออกจากท่านะคะเหยียบฝ่าเท้าจมพื้นใช้หน้าท้องทั้ง3จุดดันแรงเข้าไปหาแผ่นหลังกลับขึ้นมานั่งค่ะเหยียดหลังตรงด้วยนะคะหวังว่าการทำความเข้าใจของการเหยียดสะโพกในรูปร่างของสิ่งที่เราทำตรงนี้จะทำให้เรารู้สึกว่าเราเหยียดกระดูกสันหลังนะคะได้อย่างเข้าใจมากขึ้น ขอบคุณที่ติดตามค่ะวันนี้สวัสดีนะคะ